สนาก็แม่นกล่องของขวัญก็แม่น
เพราะว่ามันฮู้หยังอยู่ข้างในเนาะ
บ่ฮู้หยัง เจ้าว่าสาวโมเมแล้วฮู้แล้วบ่จัก
ฮู้อยู่ก็ฮู้แต่ก็ฮู้บ่หลายบางเทื่อ
ฮู้บ่หลายบ่
เขาก็บอกบ่เบิดก็มี
ยังบอกบ่เบิด เป็นไดว่าโทรศัพท์เสียซั่นบ่
โดย
เสียแต่หึง
เสียตั้ง จักวันหยังแล้วเราก็ลืมได้ตั้งแต่มื้อที่เราพาแม่เราไปอั่นคลินิก ไปเสียอยู่คลินิกพู้นแหละ
บ่ได้ตามบ่ซั่นน่ะ
โทรศัพท์
ฮะ
บ่ได้ตามไปเบิ่งบ่
ไปฮอดบ่อนอันเราพาแม่ไปนอนนั่นแหละและ เราตำอิดเราคิดว่าเราหลงคิดว่าหลงแถวเรือนนี่ก็หาจนว่าอันนั้นบ่แล้วแหละ ไปหาอยู่คลินิกก่อนแล้วจั่งมาหาอยู่เรือนเพราะว่า ทั้งย้านเสียแหน่ย้านหลงหม้องปะแหน่แล้วเพิ่นว่า โทรมื้อที่สองน่ะบ่ติดแล้วแล้วคือสิแม่นมันเสียแท้ตอนแรกเรายังคิดว่ามันบ่ได้เสียยังคิดว่าเขาเอื้อยเฮ็ดหยอกเขาเสื่องอยู่
เครื่องมือสองแม่นบ่ติดต่อบ่ได้เนาะ
แม่น
เสียแท้บัด
แม่นมื้อน่ะก็โทรหาเบิดคืนก็โทรกัน ก็ติดโทรเท่าใดก็ติดติดติดอยู่ตลอด ก็เลยคิดว่ามันหลงหม้องปะหม้องใดหม้องหนึ่งแหละบ่แล้วเพิ่นว่าบ่เห็นอันโทรมื้อที่สองมาติดต่อบ่ได้
<coughs> เจ้าของกล่องเพิ่นก็ฮู้บ่โทรศัพท์เสียน่ะ
รู้
บ่ได้คุยกันจักมื้อแล้วนี่
ได้ลมกันอยู่เพราะว่าอันเราเอาอันน้องเราเคยเข้าเฟซเราตัวเราลิ้นอยู่เดะ
โอ้
แต่ถ้าเราเปลี่ยนใหม่ก็คือเราก็คือได้เปลี่ยนเฟซใหม่เลยเพราะว่าเฟซตัวนี้เราก็บ่จื่อรหัส ก็ได้ลมให้เลาฟังอยู่ว่าโทรศัพท์เสีย
อ๋อได้ล่มอยู่เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ซื้อเครื่องใหม่ให้บ่ซั้น
<laughs>
<laughs> เอ้ย ก็ได้ว่าผู้ว่าซื้อเครื่องใหม่ให้ แต่ว่ามีโทรศัพท์มาจากในกล่องนี่ อ้าวปันแฮงเว้าให้
แอบแฝงมา
เว้าให้สาวโมเมมีรุ่นอีกละบาทนี่ เจ้าเพิ่นยัดโทรศัพท์มานำบ่จากในเครื่อง ในกล่องซองกล่องนี่เนาะ หลายคู่หลายคนก็คือสิพร้อมแล้วแหละอยากรู้อยากเห็นมันมีอิหยังอยู่ในกล่องนี่กล่องหยังคือแบบว่า มันเละเด้แบบว่ามันมาไกลนะเขาโยนเจ้าโยนข่อยโยนแล้วเครื่องมันเต็งกัน
อืม
มันก็เลยแบบอยากบุ้มอยากเบี้ยวแหน่จักหน่อย ถ้าเป็นแก้วไปยังยันแตกอยู่คันว่าไว้บ่ดี
เบิ่งจากสภาพกล่องข้างนอกนี่
แม่น จนมันฮุบเข้าแล้ว พร้อมแล้วนี่ พร้อมอยากเบิ่งแล้วบ่ FC เพิ่นก็ลุ้นคือกันได้เพิ่นก็อยากรู้คือกันมันมีหยังสิเปิดแล้วเปิดได้บ่เปิดไปโยนถิ่มเพิ่นสิว่า <laughs>
กล่องนี้มาทางใดกล่องนี้ครับฝั่งไทยพุ่นบ่
โดย
แม่นมาจากกทม.
เอารุ่น
คนนี่เขารักจริงหวังแต่งเขาว่าอ้าว
โอ้
แกะเลยบ่นี่
แกะโลดแหละ
แกะเลยไปเบิ่งกองจากกทมเลย
แกะบ่เป็นได้บัดนี้
แกะโลดแกะโลด
มีดพร้อมเรียบร้อยแล้ว
ลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ยจะว่างูสิโผล่มาบ่จัก
โอ้ยอย่าว่าจังซั่นก็
สมูโพนี่ มีดได้สิบินเบิ่ง
เพิ่นว่ามีของขวัญวันเกิดกับของขวัญปีใหม่ จักมันสิอยู่ในกล่องใดบ่ฮู้คือกัน
แกะเบิดซองก่อนเนาะจังไขได้บ่
แม่นแล้วก็ได้
กล่องแรกผ่านไป
อ้าวเพิ่นสิเซอร์ไพรส์แบบใดก็บ่ฮู้คือกัน รุ่นไปนำตีภาคไปนำเด้ติ โอ้ยเงียบเลย
โอ้เนี่ยสิพากเด้
อะ
คือทำไมรุ่นจนว่ามันจะความสิภาคนะตอนนี้
แม่น ภาคไปนำตีปาดตัวกล้อง
รุ่นเลย
พากจังใดเด้
ไปซัง
หาเบิ่งแกะเบิ่งมีหยังแน่
ลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยอิหยังอะน่ะ คือมาหลายชั้นแท้
บ่แม่นเสือบ่
ใส่สูทมา
แม่นบ่
เบิ่งเด้อ เออ
เสือติเนาะ
เสือกัน
เสื้อบ่หรืออิหยัง
เฮาก็บ่ฮู้คือกัน
เสื้อบ่
โอ้โหมันเป็นสูตร
เป็นสูทบ่น่ะ คันว่าเป็นเสื้อเป็นสูทก็ใส่แล้วแหละมันแฮ่งหนาวนี่
ใส่ตอนนี้เลยบ่
<laughs> โอ้คือใหญ่แท้
ใส่ตอนนี้แล้วแหละมันแฮ่งหนาวนี่
สิเบิ่งเราก็จะรู้มันพอดีหรือบ่พอดีเนาะ
คือตัวใหญ่แท้อันนี้นะ
แม่นซะบ่
มันหนาวเด้
พอดีแล้ว
โอ
ใหญ่จะบอกพอดีแล้ว
้ เฮาอยาก <laughs> เฮาอยากใส่มันสิบ่ตกพี่บ่นี่
อากาศหนาวใส่ใหญ่ๆหน่อยจักหน่อยจังสิ มันหนีบเข้าไป กล่องนี้คือน่าสิได้ไปเสือกันจังเนาะ
เป็นชุดคือเก่า
บ่ได้บ่
เป็นชุด
อ๋อบ่ได้แบบนี้เนาะ
เป็นชุดคือกัน
สุด
อ้าวลุ้นไปนำกันสิมีปีสังแหน่
<laughs> มีแต่เสื้อแขนยาวเออแล้วฮู้ยามหนาวเด้
สิมีปีสังแบบ
ตามฤดูเลย
มีแต่สูทเบิดอันกล่องนี้
เฉพาะเสือ
เออเป็นสูต
ยามหนาวหั้นนะ
เป็นสูตรมันเนาะ แบบเข้ากันเลยหั้นนะส่งก็เสื้อกับส่งสีเดียวกันเป็นสูท
โดย
อ่ะกล่องสุดท้าย มียังบัดนี้คือแปลกๆกล่องตัวนี้
อือฮึ
เออ
อื
ของลูก
ม เออเครื่องลูกเอาบ่นี่
โอ้
เออเราเคยส่งมาให้เราเบิ่งแล้วนี่
ใหญ่พอปะ ไม่พอดี
คือสี
คือสิใหญ่บ่
แม่น <laughs> ก็
ไหนและลูก
เออ
สิได้ประมาณปีบ่ก็สิใส่ได้อยู่ดอก
แม่ โอ้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่พอดีพอดีแหละพอเป็นชุดอันนั้นเด้
อืม
โอ้ย
เขาว่าใส่เสื้อแล้วส่งเลยครับว่า
ได้ได้ได้ใช้ได้บ่แม่นพอปีได้ได้เพราะว่าชุดกับส่งนั่นเด้
อืมเออได้เนาะเนี่ย โดย
มันตัดมันติดกันเลยเนาะ
แม่นได้
ซื้อให้ทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
แม่น
โอ้ได้เออ
อืม หลายสุดอะดี
จับสิใส่จับสิซักแม่กะ
<laughs> ตั้งใส่ตั้งสัก
เหมือนกันเลย
บ่ได้มีแต่ของแม่เนาะเราก็มีของลูกมาให้พร้อม
อืม
คือผอมลง
ฮะ
เบิ่งเจ้าคือผอมลง
แม่นเฮาก็ <laughs> เฮาก็ใส่สโลมเฮาก็ปลดหวังสองมือนี่เด้
จ่อยลง เออ
เป็นยังแต่ว่า
คิดนำโทรศัพท์บ่จัก
โอ้ขึ้นฮอดโทรศัพท์บ่
เบิ่งดูตัวมี
เนาะมีกล่องสี่เหลี่ยมนี่นะ รุ่นนี้นะกล่องสี่เหลี่ยมนี่
ในกล่องมีสเปรย์อันนี้อิหยังอัน
น่ะกล่องสี่เหลี่ยมนี่นะมันสิมี
มีเป้สะพายหลังอ่ะ
สีเหลี่ยมนี่
อิหยังเบิดแล้วบ่
อันใด
ยังมีลายอยู่
อืม
อันนี้บ่
มีอย่างเด้น่ะเนาะ
ดึงออกมา
นั่นแหละ
มันไข
พี่ตุด
นี่กล่องแรกสิรุ่นนี้นะ
จั่งใดนี่น่ะ
นี่ตุดไปพุแบบนั้น
เอาสิบ่
แม่นหลายเนาะผู้บ่าวนี่ก็ดี
บ่เออแม่นแม่น ได้บ่
อยู่บ่ได้บ่
แม่นแม่นอยู่นั่นแหละเออ
เอ๊ะ
แม่นหยังอะนะปานว่า กล่องอัญมณีพี่ชังแท้
อ่านาฬิก
อ๋อ
เออ
า
แม่นบัดนี้
อืม
อืม
บ่ธรรมดา
เออโมง
โมงอย่างเดียวบ่โอ้มี
อิหยังอันนี้
แม่มีสอยพร้อม
ซอยพร้อม
เออเออต้องใช้อันนี้แหละของขวัญเราเว้า
อืม
ช่อยกับอิหยังอะน่ะ
กับอัน
ใส่ให้แม่ใส่ใส่ใส่แขนให้เบิ่งแน่
โมงบ่
อิหยังอะน่ะ
อิหยังอันนี้
อ่าสะอาใส่
ปอกแขนบ่
ปอกแขนเนี่ย
กำไรเออกำไรแขน
กำไรแขน
อืม
อืม
เหมือนเซ็ตนี่เนาะ
สุดเลยเด้แม่นแม่น
เราก็เอาสีแบบว่าเป็นสีผู้หญิงเลยเนาะ
แล้วเข้ากับเจ้าเด้
ใส่ใจดี
คนของใจก็เลยต้องหูใจกันนะ
มักอยู่บ่
โดย เราก็บ่ได้ถามเราได้สีอันนี้แต่ว่าเรามักสีนี้อยู่แล้วนี่
อ่าเธอขนาดบ่ถามยังฮู้ว่าสีนี้ ว่าผู้สาวมักสีนี้
เราบ่ได้ถามเราเราบ่ได้รู้ซ้ำว่าเราสิซื้ออันนี้น่ะ
คือสิ
คนของใจเด้ซะ
สิฮู้ใจเกินไปแท้
อื
ใส่แขนพอดีอยู่บ่ใส่บ่มีลองรู้ฮะ
อืม
ลองใส่เบิ่ง
บ่แม่นหยังอันนั้นบ่แม่นตั๋วเครื่องบินอีบ่น่ะก็ดิหั่นเนาะๆๆ
หือ
ปูกระต่ายนะบ่
<laughs>
เฮาบ่รู้แนวใส่เดะอันนี้
ใส่แขน นั่นบ่
<laughs> แม่นบ่
ใส่แขน
ใส่แขนหรือใส่อันคอ
แม่นใส่แขนหันแล้วใส่แขน
ใส่แขน
มันสิใส่ได้ซะบ่นี่
อืมได้ลอง ลองเบิ่ง
อืมบีบเข้าแบบนี้นะอ่ะ
ดี มันแข็งเนาะ เดี๋ยวบ่
มันแข็งแล้วอย่ามันหัก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ก็ย้านมันเป็นแบบนั้นนั่นล่ะ
เด้
เป็น
น่ะ
ตัว
แบบนั้นมันเป็นแบบนั้น
แม่นแหละหั้นนี่มันมีอันนี้
ไปข่มเขาบ่ได้
ผมมันสิคนสิเดียวบ่แม่นมันบ่ตามทรงมันได้บ่จัก
แม่น แบบเขาให้ใส่แบบหลวมๆเด้ปลงแบบว่า
รวมแห้งเพีย
<laughs> และอันนี้ถ้าว่าเราใส่บ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดเดะเนาะอันนี้
ไปตัดเด้
ลองเบิ่ง
อืม
ลองก่อน
บางทีเรากะแขนมาให้เลยบ่จัก
บ่ว่าแล้วท่านเคยจับแขนหั้นติ
บ่ได้เดะเราเห็นในคลิปเนาะ
เออก็เอาแหล้วเฮ้ย
เบิ่งคลิปก็กะได้เนาะ
กะเอา แน่เดะ
เราบ่เคยใส่โมงจักเทื่อ แกะบ่อันนี้กะ
ใส่อิหยัง
ใส่คออันนี้
มีฮอดสร้อยมีฮอดกำไลมีฮอดนาฬิกา
แสดงว่าหลอกหมดทุกส่วนแล้ว
แม่น โอ้ยคนนี้เพิ่นรักจริงหวังแต่งอีหลีเนาะ
แม่นล็อกแขนล็อกคอไปเลยพี่น้อง
พวกใดที่ว่าบ่รักจริงหวังแต่งนี่ถอยไปแล้วว่ะ ถอยไป
อืม
พวกที่มาแบบบ่ออกสื่ออีกก็ถอยไปคือกันอีก
บ่ใส่ก็ได้นี่ บ่ใส่ก็ได้ติเนาะถ่ายแล้วมาใส่ให้
หาทายอะไรอีกแล้ว
แม่นๆถ้าเรามาใส่ให้หั้นล่ะ
เนาะ
เอ้าเราว่าเรายังสิมาอยู่เด้
ของอยู่นี่
โอเคถ้าเรามาใส่ให้ เบิ่งดูตัวในไสการ กระเป๋าอันสเปรย์พายน่ะมีอยู่บ่เบิ่งดูในกล่องน่ะมีอยู่บ่
เบิดแล้วบ่ซะ
ยังเยอะ
ยังบ่
โอเคในส่วน
มีเป้สะพายน่ะเบิ่งดูเอามาเบิ่งดู
อันเอาไว้อัน เป็นล็อกคอน่ะนะ
อันนี้บ่ โอ้บ่แม่นได้อันนี้
ฮะ
อืมอันนี้เราว่าอันนี้อิหยังเกาะนี่ฮะปลาหมึกบ่
อ๋อๆอันนี้บ่เกี่ยวปลาหมึกแห้ง
อีก
ของกินน่ะนะของกิน
เลย
มีอีก
อันนี้บอกกับโอ๊ยป้าเขาเรียกว่าอันน้อยอันบักใหญ่หนึ่งเด้อันนี้ฮะ
เป้สะพายนะ
<coughs> แม่น
อ๋อ
โห เราไว้หาหอบเครื่องไปนำลาวเต้นี่
สงสัย เออเพิ่นใจหอบเครื่อง เออๆๆๆ
<laughs> อืมเด้แม่นแหละ
เก็บเสื้อผ้าใส่ได้
โหบักใหญ่ๆอย่างใดนี่ฮะโห
ใจได้หลาย
เบิ่งดูฮะ เบิ่งซิปทั้งสองข้างมันน่ะ
อันนี้บ่
เปิดเบิ่งว่ามีของขวัญพี่ซังบ่
ป้า เฮาบ่ได้คิดชวดนะกันเจ้าบ่เว้า
มันมีของขวัญอยู่ในบ่จัก
อืมอย่างเงี้ย
โอ้โห แล้วผากเซรั่มมาบ่นี่ พูน
มีฮอตเซรั่มอีก
พอลุงหน้าตาเด็กช่วงหนาว
อากาศมันหนาวเนาะ
ที่ลงมาทุกสิบ
เบิ่งเบิดทุกชิปนะยันว่ามีพี่ซัง
ข้างนี้ก็มีอีกบ่
มีเป็นมามีอดี
ยันว่าของ
อิหยังอันนี้
ขวัญเพิ่นซ่อนไว้ในหั้น อิหยังอะน่ะ
บ่ฮู้คือ
ไปเบิ่ง
แล้ว
กัน
ข้างใน
น้ำหอมบอกเหมือนน้ำหอมบอกเออมัน อืม อันบ่
อ้าวรุ่นพี่น้องเอ้ยแม่นหยังอะน่ะ คือเป็นแอบเป็นกับ
อิหยังอันนี้ เอ้าอิหยังอันนี้ก็โมงอีกบ่
อืม
เออหั้นเด้โมงอีหลี
สงสัยแบบ
อืม
ให้แต่โมงนี่เจ้านี่บ่ตรงเวลาบ่จักจำฮู้เวลาบ่จักนี่
เฮากำลังสิเว้า เฮาเป็นคนบ่มีเวลา
อืม
เรียกเวลามาหาเนาะ
เฮาสิใส่ได้บ่อันนี้คือหมู่ผู้ชายแท้
ฟ้าโมงผู้ชายวันเดียวบ่ได้อีกแล้วไหม
บ่
<laughs>
แล้วคือให้โมงเฮาหลาย
ก็จะได้เปลี่ยนเด้ซะเออ
เรียนเด้เนาะ
อืม
เปิดตัวนี้ก็ใส่ตัวนั้นแบบนี้หั้นนะ
เบิดแล้วติเนาะ
แล้วต้องตรงนี้
เบิดแล้วบ่
คนละ 10
โดยเบิดแหละ เบิดแล้วเบิดกูสิบเลย
เออเบิดแล้ว เออกระเป๋านี่เป็นกระเป๋าอันน่ะเนาะกระเป๋าเป้
เบิดแล้ว
เป็นยังไงสำหรับของขวัญ มัน
เบิดส่ำนั้นแม่นบ่
โดย
อืม เบิดก็สิเบิดติเนาะคือเพิ่นบ่ได้ว่ามีหยังเพิ่มเติมเลยก็สิเบิดส่ำนั้นล่ะว่า
หากอันนี้เราบ่ฮู้อันนี้ฮะว่าเราอันนี้เรารู้อยู่แต่ว่าโมงอันนี้เราบ่จักว่าเราสิฝากมาว่าเราสิฝากมาสองอัน
อันนี้คืออิหยังซะ ตัวเป็นอันกล่องนี่
อันนี้
แม่น
เซรั่ม
มันใช้แนวใดหาลองใช้ให้เบิ่งหน่อยดู
เราก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> เรายังบ่เคยใช้อันเซรั่มอิหยังแบบนี้ค่ะ
<laughs> มันคือคุ้นๆแท้ซั่นดอก เขาใช้แนวใดฮะ
ใช้จั่งใดเด้เนาะพาลวนติดใจแล้วพอบ่ฮู้ไปซื้อ
อืม
เฮ็ดบ่แม่นอันนี้บ่จักเฮ็ดให้เลาหญ้าอ่อนโยนถ้าคุมื้อนี้
สงสัยยายเราใช้ตัวนี้หั้นแหละ เนาะ โอ้คือเบิดแหละเนาะยังในกล่องอันนี้เนาะ
<laughs> โดย
เบิดพี่น้องเอ้ยเบิดส่ำนั้นแหละ ก็ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่ว่า ได้รับของขวัญหั้นนะ จาก หนุ่มใหญ่เนาะหรือว่า สิว่าแนวใดอีก ให้ว่าแนวใดสาวโมเม
หึ
ของขวัญจากคนรู้ใจบ่หรือว่าจั่งใด
แม่น <laughs> อันเลาแชตมาก็คองอยู่แบบว่าอยากรู้คือกันแบบว่า
อืม
บ่เคยแบบมีคนฝากแบบว่าของขวัญอิหยังแบบนี้มาแบบไกลปานนี้หั้นนะ
อืม ก็เป็นครั้งแรกบ่แบบว่าเจ้าเคยได้แบบนี้บ่
โดย
อ๋อเป็นครั้งแรกของเพิ่นเนาะ ดีใจส่ำใดนี่ดีใจอยู่บ่
นอนกอดเลยมื้อแลง
นอนกอดเลยว่าซั่น
<laughs>
อืม
ขนาดคอไม้สันนี่เนาะ เจ้าของกล่องมายังจำได้อยู่
<laughs> เออ ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เนาะ
โดย
ถึงสิ บ่น้อยบ่หลายมันก็เป็นของแบบว่าเขาให้เราด้วยความเต็มใจหั้นนะเนาะ
โดย
เขาให้เราจากใจ เนาะ ก็ดีใจนำเพิ่นนั่นแหละขอให้ เพิ่น สมฮักสมหวังพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเลาสิมาอีกอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
เลาว่าเลายังสิมาอีกอันเดือนอันนั้นพู้นแหละเลาว่าเดือน14 กุมภาหยังนี้แหละเลาว่า
อืม
คันเลามาได้เลาสิมาเลาว่า
อ่า ว่า มีกับรถเด้
14 กุมภายังสิมาอยู่
แม่น
ปลาหมึกแห้งนะเบิ่งดูหามันครบอยู่บ่จะเบิ่งดู ย้านว่าแบบ
แบบใดคือว่ามันครบอยู่บ่
บ่แล้วย้านของที่เราฝากมานะว่ามันเห็นทุกชิ้นทุกอันบ่หั้นนะ
เราจะเบิ่งนำ
อืมอันให้เอาออกมานับบ่นี่
เพราะว่า ตัวเราเองเราก็
บ่เลาก็เว้าอยู่อันนี้แต่
บ่รู้ว่ามีพิสังแหน่หั้นนะ ย้านว่าของเพิ่นขาดตกบกพร่องหั้นนะ
เราบ่รู้ว่าเลาสิฝากมาหลาย โดยครบ ก็เลาเว้าแต่ละอย่างก็ครบเบิดเลยโดย
ครบเนาะ อืม ครบก็หลังจากจบคลิปนี่ก็ ดังไฟขึ้นเด้อไปทอดปลาหมึกหรือว่าย่างปลาหมึกมากินกัน
<laughs> โดย
<laughs> หยอกๆก็สิบ่มีหยังแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิบ่มีหยังเด้อหรือว่าไผมีหยังเพิ่มเติมเนาะอยากเว้าอยากคุยอยากถาม ถึง จิตใจของน้องเพิ่นก็ถามได้ ทางบ่าวเสิร์ชเพิ่นสิถามหยังเพิ่มเติมก็ถาม
อะไรบ่มีผู้ถามแล้วบ่เนี่ย เคยมาเทื่อหนึ่งแล้วบ่นี่
โดย
ฝากเครื่องมาให้
แม่น
โอ้ วันที่14กุมภานี่เป็นวันหยังเนาะ
คือวันแห่งความรักติบ่เราจั่งสิมา
คือวันลาวนัดว่าสิมาอีกมื้อนั้นเนาะ
<laughs> โดยก็เราก็ลุ้นไปคือกัน ว่าเพิ่นสิมาเพิ่นสิว่างเวียกได้มาแท้บ่
ที่หลายคนของเขาได้รู้ว่า เพิ่นแม่นไผ เคยมา
อันจั่งใดเกาะ